อ่า เปิดไมค์ยัง
เปิดแล้ว
เปิดเปิดแล้วโอเค ข้อดีของการใช้อย่างนี้ก็คือเรามีนิ้วเอาไว้จิ้มได้นะนี่ไม่มี อ่าถืออย่างนี้สามารถจิ้มโทรศัพท์ได้ โอเคยืนสี่ช่อง อ่าไหว้ครูก่อนสวัสดีครับ โอเค
ก็อย่างนี้ด้วยเนี่ย
นะ ยับตึงยับ ตึงมาตรงเบาๆก่อน one two one two one two ตึงตึงอ่าอย่าลืมตั้งการ์ดอ่าอย่าลืมอย่าลืมตั้งการ์ดไว้เออ one ตรง อ่า one two one two one two มาตรง ฮุกซ้ายมาตรงฮุกซ้ายมาตรงคัดซ้ายมาตรงฮุกซ้ายมาตรงฮุกขวา อ่าฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายมาตรงเออลบปุ๊บตรงเอออย่าลืมกันไว้อย่าลืมกันอย่าลืมกัน เออเอออย่าลืมกันเขาฮุกท้องเขาใส่ท้องเขาใส่ท้อง สวนได้สวนหน้าได้เอ้ย เออเขาใส่ท้องมาสวนหน้าได้เขาใส่ท้องมาเออสวนอึ้งอ่าเขาใส่ท้องมาสวนหน้า
อะไรวะ
สวนหน้าเลย อึ้งต้องใส่เลยอึ้งเออ อ่ะยับ มาตรง อ่าลองเตะดูเราเรายืดมาแล้วเราพร้อมแล้วเอาเตะ เอออ่ะ one two เตะดิปั้งปั้งเตะ เออได้ปะ one two เตะขาได้ไหม one two ตึงตึงเตะขาอึ้งถนัดไหม
ไม่ค่อยถนัด
ลองดิ ตึงตึง เออหมายถึงว่ามันชุดได้ไหมตึงตึงตุ้ม อ่ะ one two เตะปั้ง one two เตะปั้ง one two เตะปั้งถ้าขวาปึ้งแล้วขึ้นซ้ายได้ไหม อ่ะ one two
ขึ้นซ้ายไงวะ
ลองดู
ฝั่งนี้เหรอ
ตึงตึงขวาก่อนปึ้งซ้ายขึ้น ปึ้ง อ่ะ one two ขวาปึ้งซ้ายต่อ ไม่ต้องกลับขาได้ไหมแบบขวาปึ้งวางลงแล้วก็ปึ้งเลยได้ปะ ยื่นมาข้างหน้า อ่ะ one two ขวาวางข้างหน้าซ้ายเลย ได้ไหม ลอง one two
ไม่ถนัด
ขวา ซ้าย
มันต้องอันนี้ก่อนนะ
ยังไง
มันไม่ได้อ่ะ
ลอง ลองรับพี่นะ อ่ะที่ one two ขวาเตะล่างปั้งก็ลงนี่แล้วซ้ายขึ้นเนี่ย
เออ
ได้ช้าๆอ่ะ one two ขวาเตะแล้ววางข้างหน้าเออ ซ้ายนี่คือพุ่งเข้ามาเลยอ่ะ
ดูดิ
ปัญหาอยู่ที่ซ้าย one two ขวาปึ้งวางข้างหน้า เออเหมือนเตะซ้ายจากขาหลังอ่ะ อ่ะ one two ตึง มันต้องวางข้างหน้าให้ได้ต้องวางขวาข้างหน้าให้ได้ เปลี่ยนข้างอ่ะ one two เออ ทำไมเตะไม่ได้ครับอาจารย์หรือว่าเอาซ้ายธรรมดาก่อน
ไม่รู้มันไกล
ซ้ายจะขาหลังอ่าขาหลัง
ก็นี่ไงค่ะหลัก
อ่า แขนแขนดีๆแขนตั้งตั้งการ์ดดีๆอย่าให้สะบัดมั่ว เอาตั้งไว้ที่ที่ที่คางก็ได้
เดี๋ยว ถ้าเกิดซ้ายใช่ปะ
อ่า
มันก็ต้อง
ไงแขนไม่ต้องเอาลงก็ได้เวลาเตะอะเตะเอาลงแค่นี้พอ เออไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาลงสุดก็ได้จนกว่าเธอจะแบบใส่เต็มแล้วจำเป็นต้องเอาแขนเพื่อดึงน้ำหนักกลับอ่ะต้องเอาลงแต่ถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องดึงน้ำหนักกลับไม่ต้องเอาลง เออ เดี๋ยว